เบียร์บะสงสารบอสร้องไห้แม่ก็ให้กำลังใจณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะเพราะว่าครั้งเนี้ยเราต้องให้กำลังใจเขาเพราะว่าเขาอะเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยการประกวดมิสยูนิเวิร์สนะ MU อะโลกอะเราเป็นเจ้าภาพเขาทำได้ดีมากเมื่อคืนเนี่ยแม่ก็ขโมยดูนะปกติไม่ดูเขามา2 ปีละ ก็แอบดูว่าอ๋อเห็นเขาร้องไห้ก็สงสารเมื่อคืนก็เลยดูเอาจัดได้ดีมากกระแตออกมาบัวขาวออกมามวยโขนพร้อมสับเวทีแสงสีเสียงสวยงามอลังการจัดดีกว่าไอ้ลาอูเยอะ นะไอ้ลาอูมึงอย่าคิดว่าจะมาทำลายประเทศไทยคนอย่างมึงแล้ววันที่20 MU จะเป็นของคนไทยทั้งประเทศ เพราะว่าไอ้ลาอู ตลาดหลักทรัพย์เขาจะประกาศวันที่20วันที่21 final นะจะประกาศให้คนไทยทั้งประเทศเลยว่า MU เป็นของคนไทยเพราะว่าคนไทยใช้เงินตั้ง 7,000 ล้านอ่ะปล่อยหุ้นกู้ให้กับแอนจักรพงศ์แล้วแอนจักรพงศ์ก็เอาหุ้นเอาเงินของคนไทยเนี่ย 7,000 ล้านมีทั้งเกษตรกรชาวไร่ชาวนาข้าราชการที่เกษียณคนทำงานคนยากคนจนหวังว่าให้แอนเนี่ยไปลงทุนซื้อ MU มาเพื่อที่ว่าจะได้ดอกเบี้ยเนี่ยมากินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในบั้นปลายของชีวิตไอ้ลาอูมึงคิดเหรอว่ามึงจะฮุบ MU ไปเป็นของมึงมึงคิดเหรอว่ามึงจะมาประจานประเทศไทยทำลายประเทศไทยคนไทยทั้งประเทศเขาไม่ยอมมึงหรอกไอ้ลาอูเจ้าของ MU แค่ 42% การทำนิติกรรมของมึงกับแอนจักรพงศ์มันเป็นโมฆะมันตกเป็นของคนไทยทั้งประเทศ เอาเส้นเล็กใส่ลงไปโลหนึ่งให้ตากล้องซื้อไว้เป็นเส้นเล็กอบแห้ง รอ5 นาทีก็เทใส่กระชอนเลยแล้วก็ล้างน้ำจากน้ำก๊อกล้าง5 รอบให้แป้งมันออกหมดมันจะได้ไม่จับกันเป็นก้อนแล้วเราก็มาอุ่นไมโครเวฟให้มันร้อนอีกนิดหนึ่งแล้วก็มาเทใส่ชามแล้วก็อันเนี้ยเอาซอสหอมเจียวเนี่ย แม่เอาอันนี้ให้ดูอันนี้อันนั้นมันจะดูลำบากเนี่ย ซอสหอมเจียวพริกขั่วกรอบเนี่ยใส่ลงไปคลุกเคล้าโอ้โหอร่อย ขณะที่บ้านไม่มีผักอะไรเลยนะไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเลยนะ พอดีมีกากหมู ก็ใส่ลงไปโอ้โหอร่อยมาก อร่อยแบบสะดวกสบายเลยอ่ะแล้วก็แบ่งไปให้แม่บ้านห้างเนี่ยกับรปภ. 3 ถุงแล้วก็แบ่งไปให้ร้านเสื้อยืดข้างล่างพอใช้ก็ไปซื้อยาซื้อของให้แม่บ่อยไปส่งของให้ไปถุงหนึ่งไปกิน เนี่ยสะดวกสบายถ้ามีผักขึ้นช่ายต้นหอมผักชีก็ใส่มีผักคะน้าก็ลวกใส่ผักบุ้งก็ลวกใส่มีถั่วงอกก็ใส่มีถั่วฝักยาวก็ใส่มีหมูสับไก่สับไข่ต้มลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋นหมูแดงหมูกรอบไส้กรอกหรือว่าหมูยอหรือว่ากุ้งปลาหมึกหรือว่าเอาบะหมี่เหลืองมันลวกนะคะแล้วก็ใส่ซอสแบบนี้ นี่แล้วก็เอาซอสหอมเจียวนี่ใส่อันนี้ใส่ครึ่งช้อนพออันนี้ใส่1 ช้อนคลุกเคล้าให้ทั่ว เอาต้นหอมผักชีใส่ เอาปูก้อนไปนึ่งก่อนนะแล้วก็มาใส่เป็นหมี่คลุกปูปูคลุกหมี่อร่อย ไม่ต้องไปซื้อไม่ค่อยมีคนขายแล้วไปซื้อก็แพงมีแต่วิญญาณปูห่อหนึ่ง150ตลาดอ้ำๆอ่ะมีมาขาย ไม่ได้ใส่ปูก้อนนะใส่วิญญาณปูนั่นน่ะ150 บาทนี่เราทำกินเองเลย ยายหมีช้างบอกว่าขอเก็บเงินก่อนนะคะค่ะ บีเบียบอกปีนี้ไทยจะเข้ารอบไหม คือเราเป็นคนไทยเราก็ต้องเชียร์คนไทยใช่ไหมแต่ว่าวีนาซิงอ่ะ นางชื่อวีนาซิงใช่ไหมวะ นางต้องไปปรับปรุงเมื่อวานเนี่ยชุดของนางที่ออกมาไม่สวยแก่งัก แล้วก็ทำผมไม่สวยนางต้องปล่อยผมตีฟาร่าก็ไม่สวยก้าวผมก็ไม่สวยปล่อยผมเลยนางปล่อยผมสวยที่สุด แต่งหน้าก็ไม่สวยเมื่อวานแก่งักไม่ผ่าน คะแนนเต็ม10ฉันให้แค่5นะวีนาซิง ไปปรับปรุงตัวใหม่ด่วนเลยเรื่องทรงผมเรื่องการช่างแต่งหน้าเรื่องเสื้อผ้าเสื้อผ้ามันต้องอลังการดูอีลาติน20คนเห็นไหม ชุดมันเวอร์วังอลังการมันเดินมา20คนแต่ว่าวีนาเนี่ยเขาไม่จมหรอกเขาไปยืนคู่ประกบกับใครนางไม่จมเพราะนางสูงแต่ว่านางแต่งหน้าไม่สวยนางเขียนขอบตาดำอ่ะเขียนอย่างกับแม่นาคพระโขนงอ่ะ แล้วก็ปากในตัวเองน่ะก็เป็นคนดำอยู่แล้วก็ไปเขียนปากดำอีกมัน ก็ไปหมดเลยไง แต่งหน้าไม่ผ่าน ชุดไม่ผ่านผมไม่ผ่าน10คะแนนให้5รีบปรับปรุงด่วนเลย วินบอกอร่อยจริงค่ะตอนนี้กินอยู่ขอบคุณมากค่ะ บีเบียบอกลาอูออกมาทำแบบนั้นทำไมอ้าวก็มันต้องการฮุบ MU เข้าใจหรือเปล่ามันต้องการทำลายการประกวดของประเทศไทยครั้งนี้เพราะว่ามันกลัวว่าถ้าเราจัดขึ้นมาน่ะมันสู้ไม่ได้ก็เมื่อคืนเห็นหรือเปล่า เวทีของมันน่ะมืดๆจัดประกวดก็เหมือนกับเวทีประกวดงานวัด แต่เมื่อวานนี้ของประเทศไทยที่เป็นเจ้าภาพจัดอลังการเวอร์วัง ชื่นชม ดีใจ เข้าใจไหมของมันจัดมันสู้เราไม่ได้อยู่แล้วแหละมันต้องการทำลายชื่อเสียงประเทศไทยทำลาย MU แล้วมันต้องการฮุบแต่มันฮุบไม่ได้หรอกเพราะว่าคนไทยอ่ะที่ปล่อยหุ้นกู้ให้แอนจักรพงศ์แอนจักรพงศ์หนีไปต่างประเทศแล้วนี่ ปล่อยหุ้นกู้น่ะ ซื้อหุ้นกู้ให้แอนกู้เพื่อหวังจะกินดอกเบี้ยมาใช้จ่ายในชีวิตบั้นปลายของชีวิตมีทั้งชาวบ้านชาวนาเกษตรกรชาวไร่ชาวนาข้าราชการที่เกษียณแล้ว เขาให้แอนยืมเพื่อไปลงทุนใน Universe แล้วแอนเจ๊งแล้วอยู่ในแผนฟื้นฟู 7,000 ล้านน่ะมันเป็นเงินของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เพราะฉะนั้น MU มันต้องตกเป็นของคนไทย ไอ้ลาอูมันจะมาฮุบมันเลยทำลาย มึงอย่าหวังเลยลาอูคนไทยทั้งประเทศเขาไม่ยอม คุณหญิงพยูนบอกคุณแม่ปีนี้ ครูอะไรอะไรล่ะคะโอจึงไม่แปลว่าอะไรกูอ่านไม่เข้าใจอีพยูนมึงพูดเรื่องอะไร ชานัน0306บอกแม่ลีน่าพูดดีขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มารุโกะถ้าอันนี้นะคะ ซีลอยู่อย่างนี้และแช่ช่องแข็งนะย้ำว่าต้องแช่ช่องแข็งนะ4 เดือนยังไม่ได้แกะแต่ถ้าแกะแล้วย้ำต้องแช่ช่องแข็ง4 อาทิตย์4 อาทิตย์ค่ะ KRU บอกแม่ว่าบอสจะขึ้นมาคุม MU ได้ไหมคือตอนนี้เขาจัดอยู่ไง เขาบอกว่าเมื่อวานเขาประกาศเขาให้สัมภาษณ์นักข่าวเขาบอกว่าเขายังมีสิทธิ์ลิขสิทธิ์ในการจัด MUT 25 ปีนี่ไปแล้วปีหนึ่งเหลือ24 ปีแต่ว่าการที่จะเป็นเจ้าของเนี่ยรอวันที่20 21 final ใช่ไหม20ตลาดหลักทรัพย์เขาจะประกาศว่าคนไทยคือเจ้าของไอลาอูไม่ใช่ คนไทยที่ลงทุนไป 7,000 ล้านที่ให้อีแอนจักรพงศ์กู้ไปลงทุนเนี่ยคือเจ้าของ GE G มินบอกว่าพูดถึงหวยได้ไหมคะ กองสลากสิทธิ์โควต้าหวย คือเรื่องหวยเนี่ยนะธรรมนัส เขาเป็นรองนายกอยู่นะตอนนี้แล้วก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรด้วยเขาทำเรื่องนี้ก็เป็นห้าเสือกองสลาก เขาตั้งมูลนิธิเขาตั้งสมาคมคนพิการเต็มไปหมดเป็นร้อยเพื่อที่จะได้รับกองสลากเนี่ย งวดหนึ่งงวดหนึ่งได้ประมาณ15 ล้านฉบับหรือยังไงเนี่ยและต้นทุนมาเนี่ย68 บาท 50 ตังค์ แล้วก็มันมีไอ้ตรงนั้นก็หักตรงนี้ก็หักไปถึงเงินผู้ค้ารายย่อยก็70 72 50หรือไงเนี่ยแล้วไปขาย80มันก็ได้กำไรแค่7 บาท 50อ่ะบางทีไปซื้อเลขสวยๆก็แพงกว่า80อีกบางคนเนี่ย ตันซูบอกว่าสวัสดีครับแม่นี่ไงพวกอยากให้แม่ใส่ชุดดำมาดูเขาใส่แล้วนี่เลิกจากผิกี่อ๋อเมื่อวานมันวันลอยกระทงก็ไปดูโอปอลสิมิสเวิลด์อ่ะ แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาจ้างโอปอลมาแห่เห็นไหมนางยังใส่ แต่ว่าใส่ชุดแบบเป็นสีน้ำเงินน่ะใส่เรียบร้อยอ่ะไม่ให้มันแบบโป๊อะไรอย่างเงี้ยโอปอล ปีนี้งานลอยกระทงลูกสาวแม่ปุ้ยอ่ะการท่องเที่ยวจ้างหมดเลยนะแอนนาเสือก็มีงานแอนโทเนียก็มีงานเนี่ยแล้วก็โอปอลก็มีงานการท่องเที่ยวก็จ้างแต่ลูกสาวของแม่ปุ้ยหมดเลยถึงวันนี้วันพฤหัสกูยังซื้อไม่ได้เลยเนี่ย เมื่อกี้ก็บอกโอเคเอาเบอร์บัญชีมาจะโอนเงิน มาอ๋อไม่ใช่ผมครับเดี๋ยวต้องอีกฝ่ายหนึ่งครับผมจะรีบทำให้เร็วที่สุดเฮี้ยชิบหายไอ้ผู้บริหารซัมซุงอ่ะ มึงรู้ไหมว่าพนักงานมึงมันเฮี้ยบริการไม่ดี จะซื้อเครื่องซักผ้ามึงน่ะ4 วันยังไม่สำเร็จเลย ทั้งที่กูมีเงินที่พร้อมจะโอน พนักงานมันเฮี้ยบริษัทซัมซุงประเทศไทยอ่ะเฮี้ยมากๆเฮี้ยทุกคน มารุโกะกินได้ค่ะมันไม่มีหมูนะคะครูเนี่ยเป็นผู้นำเป็นครูสอนศาสนาแล้วเวลาเข้ามัสยิดเป็นคนนำสวนบอกแม่อิสลามกินได้ทุกอย่างยกเว้นหมูที่เขาไม่กินหมูเพราะว่ามันสกปรกมันกินของเน่าๆแต่นี่วัวกับแพะเขากินแต่ผักกับหญ้ากับผลไม้ นะไม่ต้องดัดจริต GGHHI บอกแม่น้ำยำอร่อยมากแม่ปกติ บอสไม่ปล่อยโฮขนาดนี้นะแสดงว่าลาอูมันเฮี้ยจริงๆก็มันให้อีนั่นน่ะอีวิกตอเรีย MU 2024นั่นน่ะคนของมัน มาปลุกม็อบ เอาอีลาติน20คน มันไม่ต้องการให้ไทยได้เพราะว่าครั้งนี้มันต้องการให้ลาตินได้มันกลัวนวัดเอามงกุฎไปให้วีนามง3มันกลัวมันก็เลย แต่นวัดไม่ยอมไงมันก็เลยทำลายชื่อเสียงเลยแล้วเข้าใจป่ะแล้วก็แบบมันได้สปอนเซอร์รายใหญ่คือเว็บพนัน ออนไลน์ซึ่งเว็บพนันออนไลน์777เนี่ยที่เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ประเทศมันอาจจะถูกกฎหมายแต่ประเทศเรายังไม่ได้ไงเพราะประเทศเรายังผิดกฎหมายอยู่แล้วก็ ของนวัดเขาอะเข้าตลาดหลักทรัพย์ไงเขาทำไม่ได้เข้าใจป่ะเขาก็ห้ามแต่มันก็ไม่พอใจมันก็เลยแบบว่ามาโพสต์ทำลายชื่อเสียงทำลายประเทศไทยไงให้ทั่วโลกอย่าหวังเลยไอ้ลาอูวันที่20 รออีกไม่กี่วันไอ้ลาอูมันเป็นของคนไทยทั้งประเทศของคนไทยที่ลงทุนให้อีแอนจักรพงศ์กู้ไป 7,000 ล้านคนเหล่านี้แหละคือเกษตรกรชาวบ้าน ชาวไร่ชาวนาข้าราชการที่เกษียณแล้วคนจนที่เขาคิดว่าให้อีแอนกู้หวังจะได้ดอกเบี้ยจากอีแอน เอามาใช้กินบั้นปลายในชีวิตใช้จ่ายในครอบครัวคนเหล่านี้แหละคือเจ้าของกลต.ตลาดหลักทรัพย์ต้องจัดการให้เด็ดขาดไอ้ลาอูไม่ใช่ มันทำนิติกรรมต้องเป็นโมฆะ Final 21ไงพฤศจิกายน 20 ตลาดหลักทรัพย์ก็ประกาศกลต.ประกาศไอ้ลาอูไม่ใช่เจ้าของคนไทยที่ให้อีแอนกู้ 7,000 ล้านน่ะคือเจ้าของ ที่เป็นเจ้าของ MU ไอ้ลาอูมึงไม่ใช่ และอีวิกตอเรียมึงรู้ไหมมันไปฉีดตรงเนี้ยอีคางแม่มดเนี่ยมึงเห็นไหมอ่ะ เนี่ยคางมันตรงเนี้ยเป็นแม่มดเลยฉีดเยอะไง มันฉีดเยอะจนคางมันย้อยเป็นแม่มดเลยมึงไม่เห็นเลยอีวิกตอเรียสวยตรงไหน โอปอลว่าสวยกับมันเยอะแต่ไอ้ลาอูเฮียเนี่ยมันไม่ยอมให้โอปอลได้แต่ว่าโอปอลไม่ได้ก็ดีแล้วเพราะโอปอลได้มิสเวิลด์เป็นนางฟ้า ลูกสาวร10พระองค์เจ้าสิริวรรณวรีวิ ถ้าหม่อมฉันพูดชื่อผิดขออภัยนะเพคะความจำหม่อมฉันเสื่อมเพคะ ยังทรงโปรดโอปอลการท่องเที่ยวรัฐบาลเนี่ยก็ชอบโอปอลเมื่อวานนี้ลอยกระทงลูกสาวแม่ปุ้ย TPN แอนโทเนียแอนนาเสือโอปอลการท่องเที่ยวจ้างหมดเลยจ้ะ4 คนจ้ะ งานวันลอยกระทงนะจ๊ะ